ว้าวเลย
ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ
ใส่มาเต็ม
ไม่เหมือนมางานเปิดตัวรถแล้ว เหมือนเรามาดูโชว์ดีๆสักโชว์หนึ่งเลยครับ
Generation ใหม่กับความเป็น Mitsubishi เนี่ยมันจะเห็นได้จากงานนี้เลย
Welcome to the press conference introducing the all-new Mitsubishi XForce H E V.
ภาพลักษณ์แรกของรถคันนี้เห็นปุ๊บมันเด่นจริง
เส้นสายดีไซน์การออกแบบมีความทันสมัย แล้วก็รู้สึกถึงตัวเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปในตัวรถ
การเล่นคู่สีแล้วก็ดีไซน์อ่ะพลิกไปอีก gen หนึ่งของ Mitsubishi เลย ตอบโจทย์กับวัยรุ่นมากขึ้น
Interior ภายในไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์หน้าปัดทั้งคอนโซลกลาง เต็มตาแล้วก็ดูว้าว
เรื่องของเนื้อที่ห้องโดยสารถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้ XFORCE เองเนี่ยได้ภายในที่กว้างครับ
ลำโพง Yamaha มีวิศวกรเนี่ยมาจูนเลย ลำโพงของเขาเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพ แล้วก็ให้เสียงที่ดีที่สุดในทุกๆมิติครับ ระบบฟอกอากาศ Nano อี เอ็กซ์ มีใน XFORCE ตั้งแต่ตัวเริ่ม อันนี้เป็นความดีงามของ XFORCE
ด้วยขุมพลัง เอช อี วี ของเขาเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานทั้งความเร็วต่ำความเร็วสูง
ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองของรถคันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรทำให้รถเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์การใช้งานได้ในทุกรูปแบบ
Seven drive modes that allow you to drive just the way you want and E V technology here at Mitsubishi Motors.
Diamond Sense ที่ใส่เข้ามาให้ความปลอดภัยมาครบครับ
ถุงลมนะครับแอร์แบ็กมีทั้งหมด หก จุดด้วยกันกล้องมองรอบคันที่ให้feeling ความชัดเจนของกล้องดีขึ้นมากๆ
Our goal is deliver not just the best quality product, but also a truly unique driving experience for everyone and perfectly suited for everyday use.
เรามีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยด้วยกัน
สำหรับ XFORCE นะครับ ต้องบอกว่า
ใส่ของมาให้เต็มครับ
ทุกอย่างคุณสามารถจบได้ที่รถคันเดียว ผมถือว่ารถคันนี้เยี่ยมครับ
All New Mitsubishi
XFORCE
H E V
XperienceTheForce.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.